กระบะยอดนิยมของบ้านเรานะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล รถของหน่วยงานราชการปลดระวางนะครับ กระบะคันนี้ผ่อน เจ็ดพัน นะ ใครหารถกลับบ้านช่วงปีใหม่ คันนี้ผมแนะนำนะครับ ตัวโครงสร้างเดิมการันตีให้ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี Fanpage ผู้ชมผู้ติดตามนะฮะ ที่น่ารักและมีเกียรติทุกๆท่านเลย วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ หมัดทอโต้ แล้วก็ทีมงานของผมนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถนะฮะกระบะ Toyota Revo นะฮะเป็นแบรนด์ยอดนิยมในบ้านเรา รถขายดีอันดับหนึ่งในบ้านเรานะครับ อย่าง Toyota Revo คันนี้นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ สอง จุดสี่ นะครับ เป็นตัว J Plus นะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะคันนี้ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงปลดระวางมา รถของหน่วยงานราชการปลดระวางมานะครับ ประวัติศูนย์นะครับ ทางบริษัททอโต้เราการันตีนะครับ เรื่องตัวถังโครงสร้างนะครับ ตัวรถไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ ตัวโครงสร้างไม่มีจมน้ำหรือไฟไหม้มาอย่างแน่นอนนะครับ ประวัติศูนย์นะครับ สามารถเช็คประวัติย้อนหลังที่ Toyota ได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมอัดทอโต้นะครับ จะพาท่านผู้ชมไฟฟรีเนี่ยรับชมรายละเอียดคันนี้ไปพร้อมกันนะครับ เป็นรถราชการปลดระวางมานะครับ นอกจากจะประวัติศูนย์แล้วนะครับ ตัวรถสภาพนะครับยังสวยๆนะครับ แล้วก็ดูแล warranty นะครับ ตลอดระยะ การรับประกันในส่วนของตัวรถนะฮะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของตัวด้านหน้าคันนี้นะครับ เริ่มจากตัวไฟหน้าเนี่ยนะครับ ได้เป็นไฟหน้าแท้เดิมจาก Toyota นะครับ เป็นไฟหน้าแท้เดิมทั้งซ้ายและขวาเลยนะ สังเกตว่าสภาพใสกริบมากนะฮะ และที่สำคัญนะครับ ได้เป็นของแท้เดิมจาก Toyota นะครับ ทั้งฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวานี่เลย สภาพกริบเลยนะ คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ เจ นะครับ ก็ยังไม่มีตัวไฟตัดหมอกให้นะครับ คันนี้ผมลืมแจ้งราคาไปนะครับ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะฮะ รถมือเดียวป้ายแดง รถประวัติศูนย์ รถหน่วยงานราชการปลดระวางนะฮะ ประวัติตรวจสอบย้อนหลังได้เลย ตัวโครงสร้างรายละเอียดคันนี้นะครับ ฝากระโปรงคันนี้ได้เป็นฝากระโปรงเดิมๆไม่มีแกะไม่มีเกานะครับ ตัวฝากระโปรงได้เป็นแท้เดิมจาก Toyota นะครับ สี ทั่วฝากระโปรงเนี่ยนะครับเป็นสีเดิมนะ ตัวกันความร้อนห้องเครื่องยนต์สภาพยังคงสวยๆอยู่นะครับ ไม่มีขาดไม่มียุ่ย แล้วก็ไม่มีรอยไหม้ด้วยนะครับ ตัวโครงสร้างฝั่งนะครับ ด้านขวานะครับ บริเวณแก้มด้านนอกนะครับ แก้มด้านในตัวโครงสร้างด้านในนะครับ ดูสีนะครับ ตามโครงสร้างนะสีทุกชิ้นเนี่ยนะเสมอกันเลยนะสองตัวเนี่ยจะเป็นอ่านะครับอะไหล่คนละชิ้นกันตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ทั้งหมดสามชิ้นนะครับ บริเวณแก้มด้านในแขนด้านในเนี่ยเดิมๆสีเดิมๆนะสีทุกชิ้นเสมอกันเลยนะครับ น้ำยาหล่อเย็น สีชมพูตรงรุ่นของ Toyota นะครับจะเป็นสีชมพูนะแล้วก็ตัวห้องเครื่องยนต์ดูได้เลยสภาพแห้งกริบเลยนะครับไม่มีเยิ้ม ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะฮะสภาพแห้งๆกริบๆเลยตัวน้ำมันเบรกก็ยังคงใสๆนะครับมี เอ บี เอส ให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ย้ายไปดูที่บริเวณตัวโครงสร้างคานกลางเนี่ยเห็นไหมฮะคานกลางนะครับตรงนี้เป็นชิ้นของมันชิ้นเดียวเลยนะครับจะต่อจากแขนด้านจะต่อจากคานฝั่งด้านขวาและด้านซ้ายนะครับสีทุกชิ้นสังเกตดูเลยนะฮะสีเท่ากันหมดทุกชิ้นเลยนะครับแล้วก็ได้เป็นคานแท้เดิมที่ติดมากับรถคันนี้ตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับตัวนะครับหม้อน้ำนะครับเป็นของ Toyota แท้เดิมเนาะรถสมัยใหม่ก็จะเป็นหม้อน้ำแบบพลาสติกแล้วนะฮะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ด้านหน้าสภาพแห้งกริบสวยเลยนะครับ ตัวคานฝั่งด้านซ้ายนะครับดูได้เลยนะฮะสภาพสวยรูก็รูกลมๆเนี่ยนะฮะรูต่างๆนะฮะสังเกตดูได้นะครับกลมก็คือกลมนะฮะสี่เหลี่ยมพวกนี้ก็คือสี่เหลี่ยมเลยนะรอยมนอย่างนี้ก็คือรอยมนนะกลมๆแบบนี้เลยนะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่คันนี้นะตัวเครื่องยนต์ฝั่งด้านซ้ายนะครับสภาพแห้งกริบๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวย้ายมาอยู่ในส่วนตัวบริเวณด้านในนะครับฝั่งด้านซ้ายของ Toyota จะมีแผ่นเพจอยู่ด้านในนี่เลยสภาพแผ่นเพจสวย นะครับไม่มีรอยงัดรอยแกะรอยเกานะหมุดเดิมนะครับหมุดเดิมนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างถึงด้านในด้วยดูได้เลยนะตัวโครงสร้างด้านในสวยเดิมนะฝากระโปรงไม่มีแกะทั้งซ้ายและขวานะครับได้ของเดิมอย่างแน่นอนนะครับ ย้ายมาดูที่บริเวณตัวโครงสร้างตัวถังฝั่งด้านซ้ายจะเห็นได้เลยว่าตัวถังฝั่งด้านซ้ายรถสวยรถเดิมนะครับตัวเหลี่ยมตัวสัน ต่างๆนะครับเหลี่ยมสันสวยงามนะครับแม้แต่ช่องไฟระหว่างตัวแก้มกับตัวกันชนเนี่ยนะครับสนิทเลยนะครับตัวยางนั้นเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ J Plus ตัวเนี้ยนะครับจะได้เป็นกระจกพับไฟฟ้าแล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับไฟฟ้าแมนนวลฝั่งผู้โดยสารนะครับคันนี้ก็ยังได้เป็นล้อกระทะอยู่นะครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคลิปนี้เลยนะครับจริงๆก็ไม่ได้คุยกับทางผู้จัดการตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้วนะครับตัวเนี้ยถ้าลูกค้าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแถมนะครับตัวล้อนะเป็นล้อแม็กนะของแท้จาก Toyota ให้นะครับอยากได้เป็นล้อแม็กผมแถมให้นะครับในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับโดยที่จะไม่คิดเงินเพิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวใส่เป็นยางนะครับปี สองพันยี่สิบ ให้นะครับพร้อมกับล้อแม็กแท้เดิมของ Toyota ให้นะครับถ้าไม่ชอบล้อกระทะนะครับแล้วก็บริเวณซุ้มดูได้เลยนะฮะบริเวณซุ้มสะอาดนะครับตัวซุ้มตัวโครงสร้างไม่มีรอยตัดต่อนะฮะซุ้มเติมไม่มีผุนะครับกระจกหน้าบานหน้านะครับดูได้เลยกระจกบานหน้าแท้เดิมนะครับตัวโครงสร้างฝั่งด้านซ้ายนะครับกระจกมองข้างตกแต่งด้วยโครเมียมบริเวณข้างกระจกมีไฟเลี้ยวนะครับสัญลักษณ์ก็อยู่ครบมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับกระจกนะแท้เดิม Toyota กระจกแท้เดิม Toyota นะครับตัวเหลี่ยมตัวสันต่างๆคมชัดสวยงามนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของตัวบริเวณภายในกันนะฮะคันนี้ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลรถปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยแคปนะฮะดูได้เลยว่าห้องแคปก็เปิดได้กว้างนะครับสภาพวงสภาพเบาะต่างๆนะก็ ถือว่ายังคงสวยอยู่นะครับอาจจะมีรอยย่นรอยยับนะก็คุยกันตรงๆนะเห็นกันตรงๆตามรูปเลยแล้วก็อาจจะมีรอยย่นรอยยับนะครับเดี๋ยวจะทำให้มันตึงหรือว่าทำให้มันดีกว่านี้ได้อยู่แล้วนะครับภายในก็ถือว่าค่อนข้างสะอาดนะครับในส่วนของตัว ห้องโดยสารนะครับคันนี้นะจะได้เป็นเบาะผ้านะครับเดินด้วยด้ายขาวตะเข็บเดียวสภาพเบาะนะครับไม่มีรอยเปื่อยรอยขาดรอยอ่าขี้บุหรี่ไหม้อะไรต่างๆไม่มีนะสภาพสวยๆตึงๆเลยนะครับทั้งเบาะฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารนะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับได้เป็นเกียร์แมนนวล ห้า speed นะฮะได้เป็นเกียร์แมนนวลห้า speed นะฮะแล้วก็ มีโหมดนะฮะโหมด Eco นะฮะ Power Mode นะก็มีโหมดประหยัดให้ด้วยนะครับบริเวณคอนโซลสภาพสวยเดิมนะครับมีจอแท้เดิมจาก Toyota ติดมาให้นะคอนโซลสวยๆดำๆเลยนะฮะดูได้เลยคอนโซลแล้วก็บริเวณแก้มนะครับซอกฝั่งนะครับด้านซ้ายให้ดูเลยแก้มเดิมนะซอกเดิมรายละเอียดเดิมของน้องของน้องไม่มีแกะนะฮะไม่มีแกะไม่มีเกามาแผงประตู นะครับสวยเดิมนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างแผงประตูดูนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์ตเรียงกันเป็นตับๆเลยนะซิลิโคนเดิมด้วยนะครับดูเลย นะครับตัวเม็ดอาร์ตสปอร์ตอาร์ตจากโรงงานนะครับซิลิโคนล่างบนเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับสภาพสวยนะครับแล้วก็ บริเวณซอกประตูนะฮะดูได้เลยไม่มีแกะไม่มีเกานะฮะเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆเรียงกันเป็นตับๆเลยนะฮะชุด เครื่องเสียงมีให้นะผมต้องบอกเลยว่ารถ Toyota สมัยใหม่เนี่ยชุดเครื่องเสียงอ่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยบอกเลยว่านะค่อนข้างฟังฟังได้ดีเลยนะเสียงค่อนข้างเพราะเลยนะครับดูตัวโครงสร้างกันนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าแกะไม่แกะให้ดูนะครับนี่เลยตัวโครงสร้างสปอร์ตเม็ดอาร์ตต่างๆนี่คือเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานนะฮะมีความกลมความลึกความถี่เนี่ยเท่าๆกันนะครับดูได้เลยตั้งแต่ห้องโดยสารถึงตัวห้อง cab ต่างๆผมแกะให้ดูแบบนี้เลยนะครับไม่มีกั๊กอย่างแน่นอนนะครับผมมั่นใจว่าตัวรถที่บริษัททอโต้เนี่ยนะฮะการันตีเรื่องชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนตัวรถไม่มีก๊อปปี้มาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัวโครงสร้างนะครับให้ดูกันแบบนี้นะครับ มาดูในส่วนของตัวกระบะนะครับกระบะได้เป็นกระบะเดิมหรือไม่นะฮะดูได้เลยว่าจะมีเม็ดอาร์ตเรียงเป็นตับๆนะครับเหมือนกับตัวโครงสร้างเลยนะฮะเนี่ยนะฮะถ้ามุมกล้องอาจจะเข้ายากนิดนึงแต่เราสัมผัสนะครับดูได้เลยว่าเม็ดอาร์ตเรียงกันเป็นตับๆเลยนะฮะเม็ดอาร์ตกลมความลึกความถี่ความห่างของตัวเม็ดอาร์ตเนี่ยนะครับสวยๆเลยนะครับตัวเหลี่ยมตัวสัน ดูได้เลยนะเหลี่ยมสันคมชัดสวยงามนะครับแล้วก็บริเวณช่วงล่างนะแคสทรงแคสซีนะฮะดูได้เลยนะครับไม่มีตัดต่อ นะครับแคสซีเดิมๆนะซุ้มลงซุ้มล้อด้านบนด้านในนะครับไม่มีผุไม่มีพังเลยนะครับยางปี สองพันยี่สิบ นะครับส่วนตัวล้อนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้ถ้าอยากได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะนอกจากจะได้ตัวล้อแล้วนะออกรถกับทอโต้วันนี้นะครับสำหรับรถกระบะเนี่ยนะฮะมีโปรโมชั่นช่วยผ่อนนะครับสองงวดนะลูกค้าทำสัญญาหกปีเจ็ดสิบสองงวดนะครับลูกค้าผ่อนจริงแค่ เจ็ดสิบงวดนะอีกสองงวดบริษัททอโต้เราจ่ายให้นะฮะนอกจากจะออกรถวันนี้ขับฟรีทีปีหน้านะครับถึงค่างวดนะงวดแรกยังไม่ต้องจ่ายนะทอโต้ดำเนินการจ่ายให้งวดที่สองนะฮะลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะทอโต้ดำเนินการจ่ายให้นะนี่คือโปรโมชั่นบอกเลยว่าจุกๆแน่นอนกับรถราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงรถหน่วยงานปลดระวางนะข้อดีประวัติศูนย์เช็คประวัติย้อนหลังได้นะฮะ warranty เรื่องชนหนักก๊อปปี้รถพลิกคว่ำให้นะฮะดูได้เลยตัวโครงสร้างตัวถังนะฮะนี่เลย นะโครงตัวถังบางๆเลยนะตบทีกระเพื่อมเลย เห็นไหมฮะความบางของตัวถังนะครับเดี๋ยวมาดูบริเวณด้านท้ายนะครับด้านท้ายคันนี้นะครับจะมีอะไรบ้าง ท้ายได้เป็นท้ายไฟท้ายขาวแดงนะครับทุก หลอดจะเป็นหลอดไส้หมดเลยนะครับไฟถอยไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟหรี่นะครับเป็นหลอดไส้มีไฟเบรกนะฮะดวงที่สามให้บริเวณด้านท้ายตัวนี้ได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับมือเปิดเป็นโครเมียม นะครับไฟท้ายซ้ายขวาสภาพสวยนะครับไม่แตกไม่หมองไม่หลาอ่าไม่ร้าวนะครับไม่มีละอองน้ำขังที่โคมไฟด้วยนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้เป็นแท้เดิมหรือไม่นะครับเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดู นะครับนี่เลยนะไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายแท้เดิมจาก Toyota นะครับแล้วก็ดูตะเข็บโครงสร้างรายละเอียดตัวถังนะฮะให้ดูเลยว่าตัวรถไม่มีเรื่องชนหรือก๊อปปี้นะครับจากด้านท้ายมาอย่างแน่นอน นะให้ดูเลยนะฮะนี่เลยนะครับตะคงตะเข็บไม่ตรงเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับคือท้ายเดิมแม็กไลเนอร์นะก็มีติดตั้งมาให้แล้วนะก็อาจจะมีร่องรอยการใช้งานนะครับก็พูดกันตามตรงเลยนะครับเห็นกันแบบนี้เลยก็มีร่องรอยการใช้งานของตัวนะครับกระบะนะแต่ว่าตัวกระบะด้านในเดี๋ยวเรามาดูกันว่า กระบะด้านในนะครับนี่เลย นะครับสภาพก็ยังสวยอยู่นะฮะสภาพก็ยังสวยอยู่ก็อาจจะมีร่องรอยการบุบนะฮะหรือว่าการยุบก็มีบ้างนะฮะก็เป็นรถใช้งานนะฮะนี่เรารีวิวกันแบบ ตรงๆนะตรงไปตรงมานะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมาหลอกกันนะครับแต่ที่สำคัญสำคัญจริงๆก็คือตัวโครงสร้างนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวประวัติตัวรถนะฮะมันตรวจสอบได้นะฮะมันตรวจสอบได้นะไม่มีเรื่องชนหนักอย่างแน่นอนอันนี้คือข้อดีอันนี้คือข้อแข็งของบริษัททอโต้เลยนะคัดรถเข้ามาคือรถเกรด A นะ ซื้อเข้ามานะครับมีการดูรถก่อนที่จะนำเข้ามาขายที่บริษัททอโต้นะมีการดูรถตัวจริงนะครับมีการเช็คประวัติก่อนที่จะไปรับรถนะว่ารถมีการ เคลมนะครับหรือว่ามีการเคลมอะไหล่ชิ้นใหญ่ๆมาหรือไม่นะนี่คือเราเช็คมาก่อนเรียบร้อยแล้วนะการันตีได้เลยนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับฝั่งด้านขวา นะครับก็โครงสร้างสวยนะฮะตัวเหลี่ยมตัวสันต่างๆก็อยู่ครบชัดเจนสวยงามนะครับนี่เลยบริเวณตัวถัง เห็นไหมความบางนะฮะ ความบางของตัวถังนะครับ เห็นไหมฮะตบทีกระเพื่อมหมดเลยนะตัวถังนะครับแล้วก็บริเวณซุ้มล้อ นะครับแคทตรงแคสซีไม่มีตัดต่อนะ Toyota นะฮะเลขแคสซีน่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับจะอยู่บริเวณนี้ นะครับแล้วก็ ซุ้มล้อดูได้เลยนะฮะไม่มีผุไม่มีพังคันนี้มีพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยสำหรับตัวซุ้มล้อด้านล่างนะครับแล้วก็มาดูกระบะ นะครับว่ากระบะมีถอดมีเปลี่ยนนะครับมีตัดต่อมาไหมนะฮะดูเลยได้เป็นกระบะเดิม นะฮะกระบะเดิมนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ตนะฮะเรียงกันเป็นตับๆเลย นะก็เป็นกระบะเดิมนะกระบะเดิมนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างตัวเหลี่ยมตัวสันนี่เลย นะครับชัดเจนนะครับช่องพงช่องไฟต่างๆนี่เลยมือเปิดโครเมียม นะครับกระจกแท้นะฮะกระจกแท้นะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ ผู้บริโภคหรือลูกค้าหลายคนเนี่ยนะครับอาจจะมองข้ามเรื่องไฟหน้า นะครับด้านซ้ายด้านขวาไฟท้ายด้านซ้ายด้านขวานะฮะรวมรวมถึงตัวกระจกหน้ากระจกรอบคันนะครับได้เป็นแท้เดิมหรือไม่อันนี้ก็คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าได้เป็นแท้เดิมมันก็ดีไปนะหรือว่าถ้าเกิดกระจกมีเปลี่ยนมาแล้วก็ไปดูว่าสาเหตุเปลี่ยนมาเพราะอะไรนะมีการชนหนักก๊อปปี้มาหรือไม่นะครับเพราะว่าในส่วนของตัวอะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็สามารถเป็นไปได้หมดทั้งนี้ทั้งนั้นก็เช็คประวัตินะฮะแล้วก็เช็คตัวรถก่อนที่จะนำเข้ามาขายที่บริษัทออโต้เรานะการันตีได้เลยนะครับมั่นใจได้เลยนะฮะได้รถสวยนะครับได้รถดีอย่างแน่นอนไม่เป็นรถย้อมหรือรถชนหนักอย่างแน่นอนนะฮะ บริเวณแคปนะฮะก็ค่อนข้างกว้างในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ค่อนข้างสะอาดเลยนะประตูหัวนงหัวน็อตนะประตูแคปต่างๆก็ไม่มีแกะไม่มีเกาสีทั้งสองชิ้นเสมอกันนะฮะตัวน็อตไม่มีแกะเลย นะครับแล้วก็พวกชิ้นดงชิ้นดำต่างๆสภาพสวยนะครับดูได้เลยนะไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นสีออกนะฮะสีเทาอ่อนแบบนี้ นะครับด้านในสวยนะครับเบาะเบอะตึงนะฝั่งคนขับนะฮะได้อะไรบ้างนะครับนี่เลยได้เป็นเบาะผ้าพวงมาลัยเป็นแบบสามก้านจริงๆพวงมาลัยไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยเดิมหรือเป็นพวงมาลัย multi เนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าการออกแบบการดีไซน์ของ Toyota เนี่ยนะพวงมาลัยเนี่ยสวย นะพวงมาลัยสวยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เป็นตัว multi นะแต่ว่าได้เป็นเรียบๆอย่างเงี้ยมันก็สวยด้วยทรงของมันเองนะครับ กุญแจรีโมทนะครับกุญแจรีโมทนะครับนี่เลยกุญแจรีโมทคันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับเบาะเบอะสวยนะคันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน นะฮะสามร้อยกิโลนะฮะนี่เลยนะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะฮะรถสมัยใหม่ก็ต้องเหยียบคลัตช์นะครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา อ่ะเดี๋ยวก่อนนะฮะขออนุญาตสักครู่ อ่าเหยียบคลัตช์ไม่สุดนะฮะต้องเหยียบคลัตช์ให้สุดนะนะเหยียบคลัตช์ไม่สุดเนี่ยนะครับบางทีมันสตาร์ทไม่ติดเพราะรถสมัยใหม่เนี่ยมันมีการ safety นะเวลา รถอ่าเราเราเผลอลืมนะครับรถมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างแล้วเราสตาร์ทไปเนี่ยนะครับมันก็จะพุ่งแต่รถสมัยใหม่เนี่ยนะครับจะต้องมีการเหยียบคลัตช์ เหยียบก็ต้องเหยียบให้สุดนะเหยียบไม่สุดสตาร์ทไม่ติดนะฮะถ้ารถอยู่ในตำแหน่งเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้านะฮะรถสมัยใหม่รถสมัยเก่าเนี่ยมันสตาร์ทได้เลยแต่ว่ารถสมัยใหม่เนี่ยถ้ามันคาเกียร์อยู่นะครับเราไม่ได้เหยียบคลัตช์เนี่ยมันสตาร์ทไงสตาร์ทไม่ติดแต่ถ้ารถมันคาเกียร์อยู่เราเหยียบคลัตช์ไปนะเราสตาร์ทติดแต่ว่ารถมันไม่พุ่งเพราะว่าเราเหยียบคลัตช์ไปอยู่นะฮะนี่เลยก็เป็นข้อดีนะแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านล่างแม้แต่ซอกต่างๆก็ดูได้เลยนะซอกเดิมหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีเกา นะครับราคา สี่แสน หนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับตัวโครงสร้างโอ้โหเนี่ยนะฮะเปิดมาดูได้เลยเม็ดอาร์ตนะฮะแท้เดิมแน่นอนนะฮะเม็ดอาร์ตก็จะมีหลายแบบนะครับมีแท้จากโรงงานนะครับหรือว่ามีการนะครับทำขึ้นมาใหม่นะทำขึ้นมาใหม่นะก็ก็อาจจะใช้ประสบการณ์นะครับอาจจะใช้ความชำนาญดูนิดนึงสำหรับตัวโครงสร้างเม็ดอาร์ตเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ต้องยอมรับแหละว่านะด้วยทั้งเทคโนโลยีแล้วก็ด้วยทั้งช่างของเราช่างคนไทยของเราเนี่ยเก่งนะเก่งนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้ความนะครับ ประสบการณ์หรือว่านะครับ ความที่เราอยู่กับรถมาบ่อยๆเนี่ยนะครับหมั่นสังเกตดูว่าตัวเนี้ยนะครับมันเป็นอาร์ตแท้หรือไม่นะเป็นอาร์ตที่ทำขึ้นมาใหม่หรือไม่เป็นอาร์ตที่แท้นะครับมาจากโรงงานเป็นอาร์ตที่มีการเชื่อมมาจากหุ่นยนต์หรือไม่นะอันนี้คือการันตีแน่นอนว่าเป็นอาร์ตแท้นะถ้าเราไม่มั่นใจนะครับตัวเม็ดอาร์ตนะครับมีความลึกไม่เท่ากันความคมไม่เท่ากันความถี่ไม่เท่ากันเนี่ยนะเราให้ดูบริเวณด้านในได้อันนี้คือเบื้องต้นนะถ้าเราเจอแบบช่างเก่งๆเนียนๆเลยเนี่ยนะเขาเก็บทั้งนอกข้างในเนี่ยนะฮะเราก็ต้องดูในส่วนของตัวรายละเอียดตัวรถให้ละเอียดกว่านี้นะฮะนี่ก็เป็นเทคนิคนะการเลือกดูรถมือสองนะครับเพื่อที่จะเราจะได้ไม่นะครับ เสียรู้นะสำหรับรถนะครับที่มีการย้อมแมวมาหรือว่ามีการชนหนักมาแล้วก็เอามาทำใหม่นะฮะนี่เลยนะตัวโครงสร้างเดิมรายละเอียดเดิมสติกเกอร์ยังอยู่เนี่ยอันเนี้ยรายรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ผมบอกเนี่ยไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกกระจกนะสติกเกอร์ตามจุดต่างๆเนี่ยนะครับถ้าของเดิมมันอยู่เนี่ยนะมันจำเป็นที่จะต้องอยู่ด้วยนะในส่วนของตัวสติกเกอร์ต่างๆนะครับแล้วก็ประตูเห็นไหมฮะดูนะครับประตูเนี่ยเปรียบเทียบดูเลย นะครับประตู อาร์ตที่มาจากโรงงานนะฮะอาร์ตที่มาจากโรงงานเห็นไหมครับอันนี้คือให้เปรียบเทียบดูนะครับเอาฝั่งด้านซ้ายไปเปรียบเทียบกับฝั่งด้านขวาดูก็ได้นะครับว่า เม็ดอาร์ตเนี่ยนะครับมันนะครับมีความลึกความกลมความมนเท่ากันไหมนะครับความถี่ของเม็ดอาร์ตเนี่ยนะครับมันทิ้งระยะห่างเท่ากันไหมนะครับก็จริงๆมันก็เอานะครับจุดต่างๆเนี่ยเอาไปนะครับเปรียบเทียบดูได้อันนี้ก็เป็นเทคนิคเอาไว้สำหรับนะการเลือกซื้อรถมือสองนะสำหรับลูกค้าผู้บริโภคที่นะจะต้องการรถมือสองนะครับจะได้ไม่ต้องไปเสียรู้เสียเปรียบนะครับสำหรับนายทุนนะก็ก็นำมาฝากกันนะฮะถ้าลูกค้าท่านใดมีข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาติชมกันได้นะครับผมหมัดพอโต้ทีมงาน พร้อมน้อมรับทุกคำติชม แล้วก็จะนำไปปรับปรุงนะหรือว่าคอมเมนต์นะเป็นประโยชน์กับนะผู้บริโภคคนต่อๆไปที่เขาเข้ามาอ่านเข้ามาเจอ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะฮะแบ่งแชร์กันไปนะสำหรับความรู้เรื่องรถนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมอัดทอโต้ทีมงานนะครับ ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ฝากไว้สำหรับรถกระบะนะฮะ Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus คันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน นะกิโลนะคันนี้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับ เดี๋ยวผมจะมีล้อแม็กให้ด้วยนะนะครับ นอกจากโปรโมชั่นช่วยผ่อนค่างวดนะครับ ให้สองงวดนะอยากไม่อยากได้ล้อกระทะนะครับ ผมอยากได้เป็นล้อแม็กนะก็ถือว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแถมให้ผมดูแลให้นะนอกจากตัว J Plus นะตัวเดียวที่มันเป็นล้อกระทะนะโปรนี้สำหรับตัวล้อแม็กเนี่ยผมไม่ได้แจ้งใครเลยนะนะครับ ก็พอดีเห็นมันเป็นตัวล้อกระทะนะก็อยากจะให้ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กนะก็นะครับอยากจะติดตั้งให้นะครับ วันนี้ผมอัดทอโต้นะครับ และทีมงานต้องขอตัวไปก่อนนะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่กดรับชมกดติดตามทุกๆคลิปที่ทีมงานพวกเรานะครับรีวิวนะฮะสามารถคอมเมนต์ติชมได้เลยนะผมและทีมงานน้อมรับทุกคำติชมและจะนำไปปรับปรุง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ